あれは <laughs> しばらくそうしャて,てね。 ภาพเปิดจัดไอ้เหียดีืูสเปซบาร์เชื่อกระโดดหรอกอ๋ออีดลํำจัดกดเล็บคอนโทรจะบิน Ja แปลงร่างเป็นกระดาษคอนเซ็ปต์ดีว่ะเกมนี้มาเพื่อฆ่าวาโลยังมีกดอ๋อเอ้ยเดินผ่านช่องได้ด้วย ่เตอนนี้เกมอยู่ในช่วงรอสอบนะฮะเห็นว่าเล่นได้ถึงวันอาทิตย์บางวันที่อัดคลิปคือวันศุกร์ะผมรู้จักเกมนี้จากพี่อคุตโตก็เลยลองโหลดเล่นดูเห็นภาพมันน่าสนใจนี่นอะก็เลย

รู้สึกเหมือนตอนเป็นกระดาษมันจะยิงไม่โดนนะไอ้ผมว่าอิสระในการขยับตัวมันดีมันไม่มีปุ่มวิงว่งจริงหรอ ถ้เกิตนัดเปล่าใช้ไม่ได้สเตลาร์ค์ฟัซดอ๋อตอเกะดัยิง่ายิยงยา,ากเยๆโอเคอเกงลไม่ไดเกเลเก็บีแล้วขอโทษนึง

กันสับปืนปนั่งโกงแบบคือแบบแค่ก็คอนเฟิร์มกิมได้เลยแล้วมาของข้ามไม่แม่นะอะเกนไม่เปิดผมพูดเลยผมเล่น

ผมพูดเลยสนุกเอ้ยผมชอบอ่ะผมชอบภาพภาพสวยโอ้โหแจกสกุลตะกินด้วยอย่างว่าเนาะเซิฟเพชรบอกคงให้เราลองเล่นแบบโอ้โม่เงิเยอะเยอะที่เตรียมไว้ให้ว่าที่ของฉ้นจะติดเข้ามาที่นี่

อันนี้แค่ทีมเมน็แมทนะเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ลองเล่นหมดหลักเลยเอ้ยอันนี้น่าจะหาคนอันนี้น่าจะเจอคน,นจริงๆละต้องลองเล่นรู้ว่าตอนเจอคน,นจริงๆมันมันเป็นย<อ>ังไงฟาสต์บลัดซาเตะมาดีมั้งชั่วคราวเอาเกือบ้ いや<ー>ごめんね。

เทำไมผมเล่นน้องสานผมไม่ได้อะ The attacking s i ไ e cannot shoot อ๋ออล้วเป็นฝั่งบุกก่อนจิบหายละแล้วกูไม่มีพื้นฐานอะไรเลยเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมให้เลือกตัวแบบไม่ได้อ่ะมันควรจะหรือมันเป็นการคำนวณบาลานซ์ของเขาอ,อย่างนี้ลำบากอ่าเฮดช็อตดาเมจ เราโฟกัสยิงหัวอยู่แล้วเล่นน้ำหมดห้า,าเราหรอหจะเบิดนัดก๊อตไม่รู้เรื่ 5, 4, 3, องถ้ <2, 1. S 2> าม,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 มีคนถูกวอมเลย

ระเบิดนั่นเซ็ตโอ้ยมาทำอะไรกูกเยอะแยะเลยอ,อะไรวะอะไรเฮ้ยยิ่งไปกี้มันเกิดขึ้นเร็วมากอ๋อมีซื้อเกาะด้วยโอเคอ๋อเราต้องซื้อเกาะด้วยโอเคโอเคโอเค เกรากอัพปืนไม่พอเราต้องซื้อเกาะด้วยนะฮะแล้วก็ต่ปิดโรดเดอร์อัพแต่เราต้องอ๋อเราอัพได้แต่ละสายโอเคกู <c oughs> ไม่เก็บบอมแล้วรอบนี้ผมเลี้ยงเต๋อผมยังไม่รู้เลยตีน้ำอะไระเลย ホンキでくるホンキを出して。あなた、知らないですけど、何を使うですから。いつかたりません。おい、ホンキン。お前、何だか言うならや。ホンやり、

มาเจ,เจอกูให้สุขวมากัตเตะเไว้เถเนี่ยเจอกูแค่นั่นแหละเราดูกดห้องมาเจอแต่คนญี่ปุ่นไม่ไม่มีชื่อโซนบ้านเราเลยอะ่ะเจอแต่ชื่อญี่ปุ่นน่ะหนักบีไซด์เลยนี่นี่เดี๋ยวผมเอาวัดเด็บเดี๋ยวผมเอาวัดเด็บวันนี้ชอบมีตัว มา้ยิงเนี่ยๆเราเราจับเราจับตอนนี่เราเป็นปอบุเราเอาวันจัเลย,ยมันจะลอยมาเอาขวาผมไม่ได้หรอกผมพูดนนลยสามิงนะีเลยหลเลียงงกเล 治療ลる่ナイスプレイよอโขสิริชิบารてส์ส่งสเตตเน่ยืดช่วงงานก็จบ <S <S นี่ท้อสเอาจงปีดเอาชาร์จเร็วแล้วก็เอาเอ็ดีเหลือแมกกาซีนเดียวเอารีโหลดแล้วกันแลออ้วก็อัพได้อยู่ดีนี่หว่าเราจะคิดอะไรเยอะยะอก,กไปต้ือ <laughs>

いい拠点を防衛してください逃げられないわお待たせいたしました手のは通さないわ本気で行くよ終わるまでそうしててよ私に手を出したらこうなるわたしの,の奏者からは逃げられないはい 復活お待たたたせいししま爆弾キャリアが倒されますみんなダ誰かお願い私の銃は満足していないわビクトリー,クトリーやった大勝利ね癒し <laughs> のパワー ペガレーニングマ